โอ้สวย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 คันนี้ โอ้ลูกผาฮะหล่อเลยอ่ะอันนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับลูกพี่ โอ้สุดจัดเลยหัวลากจริงๆด้วย สวยๆเลยครับคันนี้โอ้โห ทีมงานเพชรบ่อทองฮะโอ้โหกระบะพา มาดูคันนี้หน่อยฮะ รถอะไรเนาะนี่คุมหลังมาอ้อยท่อนหรือเปล่า อ้อยรถตัดฮะคันนี้โอ้โห ไม่เคยได้เจอเลยอะ อยู่แถวไหนเนาะนี่ ฮะเดี๋ยวมาดูรถหล่ออีกคันหน่อย โอ้ น่าจะเป็นรถมันนะ โอ้โหจิก้าสวยมากครับคันนี้ สวยโหดมาก สีเขียว สีเขียวสวยมากเลยอ่ะ อ้าวมาอีกคันแล้วเดก้า โอ้สุดหล่อทีมงานชลบุรีหรือเปล่านะฮะนี่ โอ้ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ ได้ช็อตตรงครึ่งกลางพอดี ฮะช่วงนี้เจอแต่รถมันเปล่า เพราะว่ามันเริ่มจะสายแล้วฮะเริ่มจะเที่ยงแล้ว รถอ้อยนานๆมาคันนึงฮะ อ่ะไม่เป็นไรถ่ายจิก้าก็ได้ อ๋อรอเลยอะ เอาผ้าคลุมไฟมาด้วย โอ้เสียงอย่างโหดเลยอะ เสียงเพราะทุกคันเลยฮะ เดก้า360กับจิก้านี่โอ้มาอีกคันแล้วฮะไม่รู้รุ่นไหน หัวลากหรือเปล่า หัวเหลืองมาเลยฮะ อ่ะ ฟูโซ่หรือเปล่า ฟูโซ่จริงๆด้วยหัวลากฮะ โอ้สุดจัดเลยหัวลากจริงๆด้วย โอ้โห เป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้เห็นหัวลากในโค้งนี้นะฮะ โอ้อันนี้อีซูซุ โอ้420เลยเหรอ อีซูรุ่นนี้มี420ด้วย อันนี้เป็นนาง12นะฮะเนี่ย โอ้โห อีซูซุ420หรือเขาติดสติ๊กเกอร์เอาอะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีนะฮะ แป๊บเดียวถึงนู่นแล้วอ่ะ วิ่งเหมือนรถเปล่าเลยอ่ะ โอ้โห วันนี้แซงรถปิกอัพครับ เอา เหยียบหน่อยลูกพี่เหยียบหน่อย แรงจริงๆเลยฮะ อ่ะมาดู รถ มาดูอ้อยรถตัดนะฮะ ทีมงานไหนเนาะนี่ ฮีโน่ อ้อยท่อน มาตอนเดียวฮะ ไล่เกียร์หรือเปล่า อ๋อไม่ได้ถอนเกียร์ฮะ โอ้ FXZ 360คันนี้สวยมากเลยฮะ แต่ว่าอยู่ในมุมย้อนแสงไปนิดนึง โอ้โห วิ่งไวมากเลยอ่ะ อย่างจวดเลย อ้อยรถตัดหรือเปล่าฮะนี่อ้อยรถตัดฮะ โอ้ ดูแวบๆเหมือนฝาสำเริงหรือเปล่านะฮะ รถพ่วงคันเมื่อกี้นี่ผมถ่ายไม่ทัน เข้ามาใกล้แล้ว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นป๋าสำเริงแหละ ของทีมงานไร่อ้อยคุณหนุ่มฮะ มาเจอกันอีกแล้วฮะกับฮีโน่หัวเขียว นะครับคันหน้าเป็น10น็อตนะฮะคันนี้ เขาบอกว่าแรงมากคันนี้เนี่ยโอ้โหกล้องผมก็ สุดยอดเลยครับลูกพี่ ไปฮะเดินทางปลอดภัยครับ โอ้แรงจริงๆอ่ะสมคำล่ำลือฮะคันนี้ มาอีกคันแล้วฮะ น่าจะเป็นฟูโซ่หรือเปล่า หน้าอย่างนี้ฟูโซ่แน่ๆฮะ อ่ะ ฟูโซ่ฮะโอ้โหดันมาแล้วฮะ กระบะสวยฮะคันนี้ สุดยอดเลยรถเปล่าจะแซงแล้วอ่ะ แซงไปเลยลูกพี่ มาดูซีรีส์500หน่อยฮะ โอ้ใส่อ้อยมาสวยเลยฮะคันนี้ โอ้ลูกผ่าเหมือนกันฮะ แรงแรง ถอนเกียร์หนึ่งฮะ คันนี้วิกเตอร์500 38หรือเปล่าฮะรุ่นนี้ เห็นเขาบอกว่ามันจะมีรุ่น38กับรุ่น344ฮะ แต่น่าจะ38ฮะรุ่นนี้ นี่รุ่นที่วิ่งมานี่น่าจะเป็น344หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็วิกเตอร์เหมือนกันฮะ โอ้เจอแต่รถแรงๆ มาอีกคันแล้วฮะ โอ้โห คันนี้หล่อมาก FX 360 โอ้โห กันชนนี่สวยเลยอะ แต่ถ้ากันชนแบบนี้เข้าไร่นี่ไม่น่าใช้ได้นะ น่าจะได้ถอดออกอะ โอ้ สวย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 คันนี้ โอ้ ลูกผาฮะหล่อเลยอะอันนี้ เสียงเทอร์โบหอน อ่ะ เดินทางปลอดภัยครับลูกพี่ ไปคันแล้วฮะ อีโน่ 500กันชนเลด สวยๆเลยครับคันนี้ โอ้โห ทีมงานเพชรบ่อทองฮะ โอ้โห กระบะพา ลูกผาฮะ โอ้ สวยสวยสวยกระบะสวยมากฮะ ไปคันแล้วฮะ FX 360โอ้ คันนี้เหมือนวิ่งรถเปล่ามาเลยอะ อ้าว ลูกไม่ผ่าฮะคันนี้ โอ้ เสียง 36นี่ เสียงเพราะเสียงหวานจริงๆเนาะ เนี่ยขนาดวิ่งไปไกลๆยังได้ยินเลย โอ้ สุดจัดฮะลำนี้ ทีมงานพรเจริญฮะป๋าจิต 2K 320 แรงม้า รถเปล่ากลับแล้วฮะ โอ้โห ขี่ไวจริงๆ เหมือนวัยรุ่นขับเลยอะ ดูฮะแป๊บเดียวเข้าโค้ง นู่น ระยะจากจุดที่ผมถ่าย ห่างจากโค้งนั้นประมาณ 500 เมตร เกือบ 600 เมตรนะฮะ ไปแป๊บเดียวเลยอะ เจออีกแล้วฮะ FX 360 คันนี้ เอ้าทำไมไม่มาพร้อมเพื่อน2คันเมื่อกี้นี่ นะฮะน่าจะได้ลงไม่พร้อมกันนะฮะ โอ้ มาทีไรเจอประจำฮะสามคันเนี่ย ไอรอนแมนนี่จำได้เลยฮะ ฮะ เดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยคันนี้หน่อยนะฮะ รุ่นไหนเนาะนี่ ฮีโน่หัวเปอร์เฟียหรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจเลย นี่ฮะ อ่ะ น่าจะใช่เลย เดาอย่างเดียว อ่ะ ไปเลยลูกพี่ เปอร์เฟียฮะ อ่ะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหน ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ